สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจุยรัตน์สุพรรณโรจน์ครูโรงเรียนบ้านลาดวิถี วันนี้จะมาขอแนะนำกิจกรรม ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ในหมวดที่ 4 นะ หมวดของ Hand นะคะ โรงเรียนบ้านลาดวิถีตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลศิลาลอย อำเภอสามยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เรามีนักเรียนทั้งหมด 162 คน เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนายวีรพลมหาวีรรัตน์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลาดวิถีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนพรจันตะรังสีค่ะ วันนี้พวกหนูจะมานำเสนอกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นะคะ ในหมวดของ Hand หรือหัตถศึกษาค่ะ วันนี้ที่พวกหนูจะมานำเสนอนะคะ คือของใช้จากแผ่นซีดีค่ะ พวกหนูได้ทุนจากสสคนะคะ พวกหนูได้ทำงานโดยไม่ต้องเสียเงินค่ะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีผ้าพิมพ์ไทยลายทองค่ะ และแผ่นซีดีที่ใช้แล้วค่ะ พวกหนูนะคะจะเลือกทำงานตามความชอบของตนเองค่ะ ขอให้เพื่อนๆลุกมาเลือกผ้าของตนเองเลยค่ะ และอย่างแรกที่หนูจะแนะนำวันนี้นะคะ คือกรอบรูปค่ะ กรอบรูปนะคะ ของเราจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทค่ะ คือกรอบรูปชั้นเดียวนะคะ ที่เราสามารถใส่รูปของตนเองได้ค่ะ และอย่างที่2นะคะ คือกรอบรูป 2 ชั้นค่ะ อันนี้นะคะจะเพิ่มวงเล็กและผ้ากำมะหยี่และหาเข็มกลัดสวยๆมาใส่ค่ะ แต่ที่หนูชอบนะคะคือ เพราะว่าอันนี้นะคะ มันจะใช้ในวันสำคัญเช่นวันแม่ได้ค่ะ ถ้าเกิดใช้วันแม่นะคะเราก็นำหาผ้าสีฟ้าหรือเข็มกลัดดอกมะลิมาติดก็ได้ค่ะ และอันนี้นะคะ ใช้เป็นของที่ระลึกได้ค่ะ ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ เพราะว่ามันยังประยุกต์ใช้ไปเป็นสมุดเล่มเล็กได้อีกค่ะ อันนี้นะคะก็คือสมุดเล่มเล็กค่ะ ที่เราดัดแปลงตรงนี้นะคะ มาจากกรอบรูปตรงนั้นค่ะ แต่แค่อันนี้นะคะ จะเพิ่มตรงการทำเล่มนิดหน่อยค่ะ แล้วมันก็อันนี้นะคะ สามารถเป็นสมุดจดบันทึกหรือสมุดจดรายรับรายจ่ายของท่านได้ค่ะ เชิญชมค่ะ อันนี้คือแฟ้มสะสมงานค่ะ อันนี้ก็ได้ประยุกต์มาจากสมุดเล่มเล็กอีกทีหนึ่งนะคะ แต่แค่อันนี้นะคะ จะมีขนาดใหญ่กว่าสมุดนิดหน่อยค่ะ ส่วนด้านหน้านะคะ เราสามารถประยุกต์เป็นรูปของท่านหรืออะไรก็ได้ค่ะ เพราะว่าแต่ละคนนะคะมันจะมีความชอบไม่เหมือนกันค่ะ ก็เชิญดูวิธีทำทางนี้ค่ะ ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะคะ คือปกประกาศนียบัตรค่ะทำขึ้นเพื่อใส่ใบประกาศนะคะ ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะคะ จะมีวิธีการทำที่แตกต่างจากอื่นๆค่ะ คือเราจะนำกระดาษแข็งนะคะ2แผ่นนะคะ มาวางคู่กันค่ะ และนำผ้ามาห่อแล้วก็เก็บมุม มันก็จะได้แบบนี้ค่ะ โรงเรียนของเรานะคะ ได้จัดทำให้พี่มัธยมศึกษาปีที่3นะคะ เพื่อ ใส่ใบตอนจบที่เขากำลังจะจบจากโรงเรียนนี้ค่ะ และน้องอนุบาลนะคะ ที่กำลังจะขึ้นชั้นป.1 ค่ะ ผลงานนี้นะคะ พวกหนูทำขึ้นเพื่อขายให้น้องอนุบาลเล่มละ100 บาทค่ะ เพราะว่าเป็นรายได้ของพวกหนูในการระหว่างที่กำลังศึกษาอยู่ค่ะ เชิญชมขั้นตอนการทำค่ะ สำหรับผลิตภัณฑ์ชิ้นต่อไปนะคะ ได้แก่กล่องใส่จดหมายค่ะ อันนี้ก็จะมีวิธีทำที่แตกต่างกันไปนะคะ คือแผ่นซีจากแผ่นซีดีเต็มๆนะคะ เรานำมาตัดครึ่งและนำมาประกอบกันทั้งสองด้านแบบนี้ค่ะ ก็จะได้กล่องใส่จดหมาย1อันค่ะ และกลุ่มนี้นะคะ คือกลุ่มที่หนูเลือกทำเพราะหนูถนัดอันนี้มากที่สุดค่ะ หนูขอทำต่อเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ต่อมานะคะ หนูจะมาผลิตกรอบรูป2ชั้นค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ผ้าพิมพ์ไทยลายทองค่ะ วงนะคะ แผ่นซีดีที่เหลือใช้ค่ะ อันนี้คือวงเล็กค่ะ ฟองน้ำค่ะ กรรไกรค่ะ แล้วก็กาวค่ะ เรามาเข้าขั้นตอนการทำเลยนะคะ ภายหลังการเข้าร่วมกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ฐานสร้างเสริมทักษะ การงาน การดำรงชีพ และทักษะชีวิต หนูได้ค้นพบความสามารถของตัวเอง และได้ค้นพบความสามารถของเพื่อนๆด้วย กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ เปิดโอกาสให้หนูและเพื่อนๆ ได้พัฒนาทักษะการประดิษฐ์ ฝึกให้หนูมีความอดทน ความเป็นระเบียบเรียบร้อย รวมถึงฝึกให้หนูมีความสามัคคี เพราะหนูต้องทำงานร่วมกับเพื่อนๆค่ะ สำหรับผลิตภัณฑ์แบบต่างๆ ที่หนูได้และเพื่อนๆได้ช่วยกันทำขึ้น สามารถนำไปจำหน่ายในสถานที่ต่างๆ ได้ เช่น ศูนย์โอท็อปหมู่บ้าน งานกาชาดของอำเภอ300ยอด ทำให้พวกหนูมีรายได้ระหว่างเรียน เป็นค่าขนม และค่าใช้จ่ายอื่นๆ โดยไม่ต้องรบกวนเงินพ่อแม่ หนูและเพื่อนๆ ชอบกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้มากค่ะ ขอบคุณค่ะ